มันมีสปอร์ตไปก่อน
ไอ้สัตว์เกาะมึงยังสะท้อนเหมือนเดิมเลยนะ
ทำไม
ยังเนียน
ไม่สะท้อนไงผิดอะไรล่ะ จะโทนอ่ะ สะท้อนสามสะท้อนสาม แล้วก็
คนเล่นเยอะจังวะ
โอ้โหสะท้อน
อย่าตีกูเร็วจริงกูพัง
กูแค่ลองเกาะมึงดิ
กูจะพังกันไหนเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
อาชีพฟาร์มข้าวมันทำไงวะ
ต้องใช้ slab ผม slab เป็น slab ไม้นะ เคลียร์บ้านไหมเคลียร์บ้านไหม
สลับไม้มีโต๊ะค้าไหมแถวเนี้ย
ครับบอกอยู่ตรงนู้นนะมั้งอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงแบบตรงหน้าฟาร์มเนี่ย
นักเก็ตเราลองออกตามหาหมู่บ้านที่อื่นมาเพื่อจะเจอ
หน้าฟาร์ม
เมื่อกี้เหลือนี่เท่าไหร่ไหม
นี่เหลือนะพอไอวินเดียวมาไอวินบอกมันเหลืออยู่อ่ะ
เหลือกี่อัน
อยู่ที่บ้าน
เหลือกี่อันล่ะ
ประมาณ3-4 อัน
เดี๋ยวมาเอาให้ในกล่องไหนวินในกล่องไหน
ในกล้องที่บ้านกูสักกล้องนึงอะในกล้องซ้ายบ้านกูลองเปิดดูสักกล้องนึงแล้วกัน ไม่ไรกล้องกูมีไม่เยอะกล้องกูมีไม่เยอะมากประมาณ3-4 อันแค่นั้น
กล่องหนึ่งสักกล่องหนึ่งสักกล่องนี่ไงเจอแล้วสี่อัน สี่อันแล้วก็ทำการ TPA ID อ่ะ
อยู่เฉย
มาไม่ต้องอยู่เฉยๆนะเสริมเนี่ย
ปิดฟอง
มันไม่ต้องอยู่เฉยๆก็ได้
เฮ้ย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 เก็บไว้ก่อนแป๊บนึง
อ่ะ ผมมาอ่ะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
Looting กูยังไม่ได้เลยตอนนี้
กูกำลังจะโยนในอะไรให้เลย
ไอ้กูได้
เฮ้ยเข้าไปไหนหมดวะ
ไอ้นักเก็ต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 
มึงเข้าไปไหนหมด
นักเก็ต
เอาข้าวผมเอาข้าวไปครับขนมปังแล้วไปเพาะพันธุ์ผู้พันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
มีแต่ขวานไอ้เวน
ฮะ
นักเก็ตนักเก็ต
รับ รับ
อ้าวเหรอ
นักเก็ต
อะไร
คือก็กูว่าก่อนกูจะ mending กูว่ากูต้องการ looting กูจะได้ไปฟาร์มกูจะได้ไปฟาร์ม
เอามา เร็ว
Wither skeleton
หนึ่งกล่องเอาไป
แล้วกูก็จะเอาไปแลกบล็อก netherite ของตัวเอง
เข้าไม่ได้เข้าโพไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้ตีกู
อะ
เอาของมังตีผมบ่
ไม่น่าจะใช่
ไม่ได้ตี
เข้าโพไม่ได้เนี่ยเข้าได้ละยิบ ทำหลังคาต่อไอ้เหี้ย ทำหลังคาต่อไอ้เหี้ยวิน
ร่างขาจากสแลบ
ไม่ต้องเอาหลังคานี่ไปก่อนเอาหลังคาอิฐไปก่อนอิฐไปธรรมดาไปก่อนอิฐบล็อกไปก่อน
ว้าว
โอ้ไอ้นี่ฉลาดทำไมนักเก็ตมันฉลาดน้อยอย่างวะไม่ไงกูทำให้
ต้องไม่ คือกลัวจะวางอะไรแบบข้างบน
อ๋อโอเค
กูจะทำเป็นแบบ
เราลองทำไอ้นี่ไหมฟาร์มเหล็กฟาร์มเหล็กในตัวเออ
ฟาร์ม เหล็กไปในตัวได้ไง เฮ้ยอะ
ให้กูไปวาง slab ให้ไหมล่ะ
มันก็เกิดข้างในอยู่ดีปะวะ
แล้วแบบมันมีตัวรับแลกเหล็กอยู่นี่ผมได้เอาแอบมันยัดเข้ามาด้วย
ได้กูวาง slab ต่อให้เลยนะวางข้างบนใช่ไหม
เอาเยี่ยว่าข้างบน
วางให้เต็มหลังคาเลยหรือว่า แค่นิดหนึ่ง
หลังคาเลย
โอเค
ก็เอาเว้นขอบไว้อะแค่นั้น
งงกันอีกแล้
อะเชียอะไร
เจอ mending เจอแบบคือแบบเวลากูจะหาเวลาผมแบบพวกกูไม่หาเวลาแบบกูไม่ได้ตั้งใจหา mending แม่งเสือกไม่เสือกแม่งเสือกแบบไม่ตั้งใจหา mending อ่ะแต่เสือกเจอ
แทนที่มึงจะเอาน้ำวางข้างบนแล้วเพื่อให้มันไหลไปแล้วขุดรอบๆมันจะได้เกิดข้างบนแล้วให้มันไหลไหลปุ๊บแล้วจะได้ลงลาวาโง่ปะเนี่ย
ไม่ไงผมว่าผมเออว่ะ เวน
อะไร
ทุบทิ้งอีวินทุบทิ้ง
ไอ้สัตว์เอ้ย
ทุบทิ้งกลับบ้านก่อน กลับไปเอาไม้
โง่ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม้ เอาไม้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 เอาเป็นไม้
ถ้าเรามี name tag ปะวะ
เอามาเป็นไม้อะไรอ่ะไม้อะไร
ไม่ต้องเป็นไม้ก็ได้เป็นหินมาก็ได้
ไม่ ใช้อะไรนะคุณมา
เอาเป็นหินแบบนี้ก็ได้หินอิฐอะมาแล้วก็น้ำมาสองถัง แต
มาสอง่ถัง
มีอย่างหนึ่ง น้ำจะเป็นน้ำแข็งหรือเปล่า
นั่น
ไฟคุณมาทำได้ปักไฟ ถังน้ำอยู่ไหน
อ้า
อย่าตาทวนนะเคีย
สน สนสนในสัตว์ตน
อะไรอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มึงทำอะไร
โอเค
วัยรุ่นมึงทำอะไรวัยรุ่น
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
อ้าวเฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
อ่า
อ๋อ
เอามาแล้วที่วีดีโอผม ห้องน้ำไม่ช่องถังมีมาเก่ง อัตตามาก
ไหนสองถังมึงวะกูได้มาถังเดียวเดี๋ยว
นี่ผมมีอยู่เนี่ย เอามาเอาไป
นะ
โอ้แตกเลยเหรอ
อยากไปดีเอ็นอ่ะ
เก็บของให้ครบ
ต้อง ตอนนี้คือสละมัน ถ้าเราปลาEnder Eye มันจะช้ามันจะไปมันจะช้าแล้วมั้ง
ไอออเบนเดอร์นะแต่มันก็ได้ไปปะ
ใช่ มันไกลว่าคุณมันกดดูพิกัดดี
ทำไม โหยเฮีย
ทำไมอ่ะ
มึงดูพิกัดดิมึงดูพิกัดสิดูพิกัดสิ
อ่าฮะ
-20,000เย็ดเข้
โอ้แม่งตาย
ดูพิกัดก่อนสิ
แล้วอย่างน้อยเราก็ได้ไปไหมล่ะ
ก่อนถามกูมึงดูพิกัดก่อนไหม
The fuck that shit ใช่อ่ะ
ไม่ตายจงไม่
ไอ้สัตว์
จงไม่ตาย
เก็ตเป็นนักเก็ตนักเก็ตนักเก็ต มันนี่มันนี่มันนี่ เข้าบ้านนี้
อ่าคันหัว
เดี๋ยวเล่นมายากลให้ดูเข้าบ้านนี้ แม่ก่อนอื่นเอาที่ขุดออกมาเอาที่ขุดมาโยนเดียวที่ขุดมา
กลัวพี่หมามี
ทั้งหมดเลย
คนไหนเนี่ยนะ
แผน กลัวพี่หมามีแผนชั่วร้าย
ที่ขุดอ่ะ เออ
คนไหน
เอามาให้หมดเลยที่ขุดอ่ะเอามา
แฟนทอมอีกแล้วเหรอ
โอ้เยอะเนาะ ไปมานะ
พี่หมาเขามีแผนชั่วอันชั่วร้าย
คนแล้ววะ ผมรู้ชื่อนะผมรู้ชื่อนะ ชื่อได้นะ
เฮ้ย
เอ้ยคุณมาใจเย็นคุณมาใจเย็นผมมีไม่ได้นะคุณมา
<laughs>
เกินไปอย่าขโมยอย่างนี้ไม่ได้ดิเกินไป
อาจจะรู
เอามา ทีวีมาทีวีมา
เออขโมยของ
ไอวินเอาที่ขุดมาพี่ให้วิน
ไม่อะ
เอ้ย
คนนักเก็ตมัน ไอ้เหี้ยนี่
มันไม่รับพีพีมันก็มันไม่ทีวีมามันก็ไม่ต้องเอา
ที่ขุดผมมือ
เอา
ซื้อได้นะ ขวานมีแล้วมีเนี่ย
ปุ๊บปุ๊บรีของยี่ชิบหาย
โอเค มายากลสุดเฟี้ยวฟ้าวเหี้ย เพียงฟ้ากระทันรัดดิ
พี่ชายหายตัวไง ใช่ไหมวิน
ใช่เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เพียงฟ้ากระทันรัดเนี่ย จะฆ่ากันแล้วเอาฆ่ากันแล้วเอ้ยเดี๋ยวเอาขอ